วันนี้จะมาแฉกลโกงนะครับโบท็อกซ์บุฟเฟ่นะเหมาทั้งหน้า 1,500 บาทนะครับนะประมาณนี้นะครับ เวลาไปฉีดโบท็อกซ์เนาะเขาก็จะฉีดจุดที่นิยมอ่ะมันก็จะมีทั้งหมด3จุดใช่ไหม หน้าผากหว่างคิ้วแล้วก็ หางตานะครับนะกะโดยคร่าวๆอ่ะก็คือหน้าผากมันประมาณ20 U ใช่ไหมหางตาประมาณ20แล้วก็หว่างคิ้วเนี่ยก็ประมาณ10 unit นะครับนะก็ประมาณนี้แสดงว่าทางหน้าเนี่ยมันจะใช้ประมาณ50 unit ใช่ไหมครับทีนี้ โบท็อกซ์1ขวดอ่ะ1ขวดมันจะมี50 unit นะครับถ้าเป็นแล้วแต่บางล็อตนะบางขวดก็ขวดละ100อันนี้ขอพูดถึงขวดละ50 unit นะครับนะ ทีนี้ขวดละ50 unit นะเวลาเขาไอยามามันจะเป็นผงใช่ไหมล่ะครับยาโบท็อกที่มันมานะมันจะเป็นผงใช่ไหม ทีนี้ เวลาผสมอ่ะ เขาจะใช้น้ำเกลือผสมประมาณขวดละ1 ซีซีต่อยา50 unit นะครับ กลโกงก็ทำยังไงอันดับแรกยาเป็นยาหิ้วยาปลอมนะครับต้นทุนมันก็จะลดลงไปละ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับหรือว่าต้นทุนเหลือแค่ประมาณ 30% เท่านั้นนะครับนะเท่านั้นไม่พอ เขาก็ผสมน้ำเกลือเยอะแทนที่จะผสมแค่หลอดเดียวเขาก็ผสมน้ำเกลือเป็น2หลอดใช่ไหมครับมันก็จะเจือจางลง2เท่าประหยัดตังค์ไปอีกแล้วใช่ไหม ทีนี้เวลาฉีดเขาทำยังไงนะครับเขาก็ไปดูดน้ำเกลือมาใช่ไหมปกติอ่ะ1หลอดมัน50 unit ใช่ไหมแต่ทีนี้เวลาเราเจือจางเป็น2เท่าอ่ะ1หลอดมันก็เหลือแค่เท่าไหร่25 unit ใช่ไหมครับ นี่เขาก็เอา1หลอดนี่แหละมาฉีดหน้าผากหว่างคิ้วแล้วหางตานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะได้50 unit เราจะได้แค่25 unit นะครับนะฉีดไปแล้วใช่ไหมฉีดไปละ นัดมาอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับนะมาดูว่ามันตึงไหมคนไข้เกือบ 100% ก็จะบอกว่าไม่ตึงใช่ไหมล่ะครับไม่ตึงเขาทำยังไงเขาก็ ฉีดเพิ่มให้นะครับนะดูดอีกขวดที่มันเหลือใน50 unit นั่นแหละ ที่มันเหลือ25ดูดอีกสักประมาณสัก 1/3หลอดอะประมาณเนี้ย เขาก็มาเติมเพิ่มตึ๊กตึ๊กจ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 ึ๊กมันก็จะ คนบางคนเติมหลอดแรกแล้วมันตึงเลยก็ดีไปนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ไม่นานนะครับสังเกตดูโบท็อกซ์บุฟเฟ่มันจะ เดือนเดียวอ่ะเดือนเดียวหรือ2เดือนมันก็จะไปแล้วนะครับบางคนก็จะมาเติมเพิ่มใช่ไหมมาเติมเพิ่มหลังจากผ่านไป1เดือนใช่ไหมก็เติมตึ๊บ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 อีกคนมาเติมก็จะรู้สึกดีใจใช่ไหมเขาเติมให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบุฟเฟ่จริงๆนะครับแต่ทีนี้การมาเติมบ่อยๆเกิดอะไรขึ้น มันก็จะดื้อยานะครับมันก็จะเห็นตามไลฟ์ที่หมอเลยบอกว่าคุณหมอขาดื้อยาต้องทำยังไงคะ